สวัสดีครับ ผมชื่อนายสถาพร เกิดหิรัญ ชื่อเล่นชื่อตั้ม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ อยู่ชั้นปีที่ 4 ภูมิลำเนาของผมนะครับ ผมเป็นคนจังหวัดหนองคาย มีพี่น้องสองคน ผมเป็นพี่ ส่วนน้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นิสัยของผมครับ ผมเป็นคน friendly เข้ากับผู้คนได้ง่าย มีความทำงานเป็นทีมสูง ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่เกี่ยงงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็มีความเป็นผู้นำครับสำหรับสิ่งที่ผมได้เรียนมาทางสาขาวิชาครับ ก็จะมีภาษา C Sharp PHP HTML ภาษา Python ภาษา Java แล้วก็ฐานข้อมูลเป็นภาษา SQL สำหรับทักษะของผมทางด้านสาขาวิชานะครับ ผมก็มีความรู้ทางด้านภาษา C Sharp ภาษา HTML PHP แล้วก็ SQL นะครับ ส่วนอีกทักษะหนึ่งของผมเป็นทักษะการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Premiere Pro แล้วก็ตัดต่อรูปภาพด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop ครับสำหรับงานอดิเรกของผมนะครับ ผมก็จะว่างๆก็จะไปเล่นฟุตซอลครับออกกำลังกายกับเพื่อน อยู่หอพักก็ทำกับข้าวครับ ผมชอบเป็นคนชอบทำกับข้าวครับ กับข้าวของอีสานของภาคกลางได้หมดครับ ส่วนมากจะเน้นไปทางอีสานครับ ได้ครับ อร่อยมาก แล้วก็อีกงานอดิเรกอันนึงครับ ผมเป็นการตัดผมครับ เป็นงานอดิเรกหารายได้เสริม ตัดผมที่หอพักครับ ตัดให้เพื่อนเป็นการหารายได้เสริมครับ นี้ก็ขอให้พวกพี่ๆรับผมไปพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ